ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็ นะครับก่อนอื่นนะผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะที่ให้การติดตาม นะครับช่องแอดทรนักคำนวณด้วยดีเสมอมานะสมาชิกนะก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรนะฮะสองตัวบนแบบตรงๆเลยนะฮะที่สิบหน่วยบนนั่นแหละสมาชิกนะไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ หลักสิบบนสูตรหลักสิบบน ตัวเดียวสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวนะฮะจับประกบคู่ชุดกันก็จะได้ อ่าชุดเดียวเลยนะฮะที่สิบหน่วยบนนะครับผมย้อนให้ดูห้างวดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ สูตรสองตัวบนตรงๆนี้นะฮะต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะต่อจากงวดที่แล้วก็หมายความว่างวดที่แล้วผมไม่ได้จับจับชุดให้แบบนี้ นะครับ ชุดที่แล้วงวดที่แล้วจะเป็นหลักหน่วยบนตัวเดียวแล้วก็หลักสิบบนตัวเดียว นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะฮะ ก็ หลักสิบบนนะสมาชิกนะนี่ เอามาจาก นี่ฮะ สูตรสองตัวบนตรงๆอันนี้ชุดเดียวของงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยบน ได้เลขสี่ นะฮะสูตรหลักหน่วยบน อ่าสูตรหลักสิบบนได้เลขหนึ่งสูตรหลักหน่วยบนได้เลขสี่นะฮะ จับคู่ชุดเดียวเลยหนึ่งสี่มันออกหนึ่งสองทีนี้หลักหน่วยบนเนี่ยมันหลุด นะมันหลุดหลักหน่วยบนมันหลุดผมเอาเฉพาะหลักสิบบนที่มันเข้าก็คือเลขหนึ่งเนี่ยฮะเห็นไหมสมาชิก ถ้าผมจะเอาสูตรนี้เลยก็ได้แต่ผมจะมาปรับถ้าผมมาปรับที่เพราะหลักสิบมันเดินอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ผมมาปรับแค่หลักหน่วยให้มันเป็นสองตัวมันก็จะ เป็นสองตัวบนตรงๆฮะแต่ผมนะฮะจะจะเอาเฉพาะหลักสิบหลักสิบบนที่มันเข้าเนี่ยฮะสมาชิกนะ เนี่ยผมจะเอามาเนี่ยหลักสิบบนงวดที่ผ่านมาได้เลขหนึ่งก็คือสูตรนี้ นะเข้าใจตรงกันนะสมาชิกนะก็ตามนี้เลย แล้วทีนี้ หลักหน่วยบน ฮะนี่ฮะ สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะอ่าสสูตรนี้นะที่พาสมาชิกมีเฮทุกงวดสำหรับสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวผมลงไปให้แล้วตั้งแต่อ่า สูตรหลักหน่วยบนผมลงไปให้ในคลิปแรกเลยสมาชิกขอมาเยอะมากๆสำหรับสูตรหน่วยบนผมก็เอาหน่วยบนสูตรนี้แหละฮะสมาชิกนะ มาจับประกบคู่ชุด ให้ในงวดนี้ หลักหน่วยบนก็หมายความว่าเอาใช้สูตรเก่านี่เลย นะสูตรนี้หลักสิบบนก็ใช้สูตรเก่าเหมือนกัน แต่เป็นคู่ชุดของของของชุดนี้ นะครับสมาชิกเข้าใจตรงกันตามนี้นะฮะก็คือสูตรเก่านั่นแหละทั้งสิบบนตัวเดียวแล้วก็ หน่วยบน ตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะอ่ะก็ สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วแล้วมามาจับคู่ให้เป็นชุดเดียวเลยนะฮะสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับอ่ะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับก็ให้สมาชิก วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองจะเป็นสูตรเก่า ครับ นะครับ สิบบนสูตรเก่าหน่วยบนสูตรเก่านะครับจะมาประกบคู่นะครับเดินดีต่อจากงวดที่แล้วทั้งสิบบนทั้งหน่วยบนนะครับอ่ะ มาว่ากันนะฮะสูตรงวดแรกนะฮะสูตรหลักหน่วยบนนะครับได้เลขหกหลักอ่าสูตรหลักสิบบนได้เลขหกหลักหน่วยบนได้เลขเจ็ดเอ้ย เป็นไร นะครับพูดผิดพูดถูกอ่ะ ก็จับคู่ได้คู่ชุดเดียวเลยหกเจ็ดนะครับพอดอกแปดหกเจ็ดอ่ะงวดแรกนะฮะ ก็หลักสิบตัวเดียวก็มาหลักหน่วยตัวเดียวก็มาตรงปก เข้าคู่ชุดเดียวเลยหกเจ็ด ตรงๆที่สิบหน่วยบนนะครับสมาชิกนะตรงๆที่สิบหน่วยบน ครับ ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งตามสูตร <coughs> ครับ เอามาต่อกันงวดที่สอง งวดที่สองสูตรได้เลขหนึ่ง หลักสิบบนเลขหนึ่งหลักหน่วยบนได้เลขแปดนะฮะ จับคู่ชุดเดียวเลยหนึ่งแปด นะครับ ที่สิบหน่วยบนนะฮะผลออกหกหนึ่งแปดอ่ะ ก็ หลักสิบบนตัวเดียวเลยหนึ่งหลักหน่วยบนตัวเดียวก็คือแปด นะครับ อ่ะเข้าเป็นงวดที่สองนะถูกเป็นงวดที่สอง ตามสูตรนะครับ เอาเป็นงวดที่สามนะฮะสูตรได้เลขหนึ่ง อ่าหลักสิบบนได้เลขหนึ่งหลักหน่วยบนได้เลขเก้าจับคู่ชุดเดียวเลยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้านะผลออก ว่าสิบบนก็มาตามสูตรหน่วยบนก็มาตามสูตรนะฮะตัวเดียวก็เข้าคู่ชุด หนึ่งเก้า ที่สิบหน่วยบนนะครับตรงๆก็ถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะสูตรเก่า ต่อจากงวดที่แล้วทั้งสองทั้งสอง ทั้งหลักสิบกับหลักหน่วยเลยนะครับที่ผมเกินไป ให้ดูตัวอย่างไปงวดอ่า ต้นคลิปแล้วนะฮะ อ่ะงวดที่จะ งวดที่สี่นะสูตรหลักสิบบนได้เลขสี่สูตรหลักหน่วยบนได้เลขสองนะจับคู่ชุดเดียวเลยสี่สองคนออกหกสี่สอง นะครับ อ่ะ เข้าคู่ชุดเดียวเลยสี่สองที่สิบหน่วยบน แล้วก็ถูกงวดที่ สี่ห้าสี่งวดรวด ถ้ามีเสียงฝนเสียงฟ้าร้องเสียงฝนก็ขอโทษขออภัยสมาชิกนะฮะถ้ามีเสียงรบกวนนะฮะเพราะว่า ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ก็ ฝนตกนะฮะสมาชิกนะ ก็ถ้ามีเสียงซ่าๆของฝนก็กราบขอโทษขออภัยนะฮะถ้า ถ้าฟังเสียงเอ่อถ้าฟังเสียงผมไม่ชัดนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะสูตรหลักสิบบนได้เลขหนึ่งสูตรหลักหน่วยบนได้เลขสองนะพอออก อ่ะจับคู่ชุดเดียวเลยหนึ่งสองนะพอออกศูนย์หนึ่งสอง อ่ะหลักสิบบน ตัวเดียวมาหนึ่งหลักหน่วยบนตัวเดียวมาเลขสอง อ่ะคู่ชุดเดียวเลยนะฮะ นี่ฮะ หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสองนะครับ ก็ ถ้าสมาชิกนะฮะไม่ชอบ สูตรประเภทนี้นะฮะสูตรแบบจับคู่ชุดแบบนี้ก็มองผ่านๆไปได้ นะสมาชิกนะก็ ก็ผมทำนะฮะตามสูตรสูตรมีที่ไปที่มาผมอธิบายให้ชัดเจนนะฮะสมาชิกนะ คือสูตรทุกสูตรนี้ผมต้องอธิบายที่ไปที่มาอย่างชัดเจนนะฮะเผื่อสมาชิกจะจะรู้นะครับจะรู้ว่า อ่ะตัวเลขมันไปยังไงมายังไงเขียนมั่วเอาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะฉะนั้นผมต้อง นะช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณนะฮะไม่มีมั่วตัวเลขนะฮะตัวเลขได้มาตามสถิติ หวยที่ออกมาแล้วนะครับผมคำนวณนะครับ อย่างเช่นสิบบนตัวเดียวนี้หน่วยบนตัวเดียวนี้ผมก็ให้ดูไปแล้วนะฮะว่าสูตรมันมายังไง นะครับ <coughs> สูตร อันนี้ก็คือหลักหน่วยบนนะครับใช้สูตรนี้ นี่นะฮะหลักหน่วยบนนะฮะ เดินยาวกว่านี้เดินยาวอันนี้ผมย้อนให้ดูแค่งวดที่ออกอ่า แปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่งก็คืองวดนี้นะสมาชิกนะอ่ะเนี่ยสูตรจะเดินยาวกว่านี้ก็คือสูตรหลักหน่วยตัวนี้ที่ผมนำมาจากผู้ชุดให้ใน ในในในคลิปแล้วก็สูตรหลักสิบ นะสมาชิกสูตรหลักสิบก็ผม นี่ฮะงวดที่ผ่านมาได้เลขหนึ่งนี่นะฮะอันนี้สูตรหลักหน่วยไม่เกี่ยวหลักหน่วยตัวนี้สูตรผมเอาทิ้งผมเอาหลักหน่วยตัวที่ ตัวนี้ นะครับจับประกบคู่ชุดกับสิบสูตรนี้ นะครับก็เข้ายาวๆตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์ห้าอันนี้ผมย้อนให้ดูแค่งวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะก็สูตรเก่านั่นแหละอ่ะมาดูวิธีคิดวิธีทำงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูฮะชุดเดียวเลยสิบหน่วยบน ครับนี่ฮะสมาชิกแคปสูตรไปได้เลยนะสูตร นะครับสิบบนมาดูสิบบนกันก่อนสูตรก็แจกไปแล้วนะฮะหน่วยสิบบนก็แจกไปแล้วหน่วยบนก็แจกไปแล้วเพราะว่าแยกสูตรกันมา ครับ ก็ถือโอกาสมาจับคู่ชุดให้เลยอ่ะสิบบนนะครับวิธีทำ นำหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลักหน่วยล่างอีกสี่ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายเลขที่สองอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสองคงที่นะฮะอ่ะมาบวกกันดูศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกหก ก็ลงท้ายด้วยเลขสอง สองบวกหกลงท้ายด้วยเลขแปดแปดมาบวกหก ลงท้ายด้วยเลขสี่นะฮะสี่มาบวกสอง ลงท้ายด้วยเลขหกหกมาบวกเลขสองคงที่ก็ลงท้ายด้วยเลขแปดก็ ลงท้ายด้วยเลขแปดก็คือแปดนั่นแหละฮะสิบบนตัวเดียวงวดนี้ได้เลขแปด ครับอาสมาชิกแคปสูตรไว้นะฮะสำหรับหลักหน่วยบนสมาชิกตามอยู่แล้วงวดนี้ สูตรนี้นะฮะ ทั้งสิบบนทั้งหลักหน่วยบนนะครับ อ่ะมาดูวิธีทำกันหลักหน่วยบนนะครับ นำหลักแสนบวกกันห้าครั้งแล้วก็มาบวกหลักหมื่นอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสองครั้งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย หลักแสนนะบวกกันห้าครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่งบวกกันห้าครั้งก็ได้เลขห้า ห้าบวกห้าก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าก็ลงท้ายด้วยเลขห้า นะครับห้ามาบวกสองลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะฮะเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดมาบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดก็ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดก็หมายความว่าหลักหน่วยบนตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะฮะงวดนี้ชุดเดียวเลยถ้าจับคู่ชุดกันก็แปดเจ็ดนะฮะอ่ะตามสูตรนะสมาชิกนะสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลยอ่ะแคปสูตรไว้ใครที่ชื่นชอบนะสูตรประเภทนี้นะฮะจับคู่ชุดเดียวแบบเสียวๆแบบ แบบเน้นๆให้แบบนี้นะ ผมบอกให้นะสูตร <coughs> สิบหน่วยบนประเภทนี้นะมายากนะสมาชิกนะ ก็มายาก หลักหน่วยบนได้ละเกียรติเนี่ย <coughs> ก็คือสูตรเดียวกันผมลงให้จริง นะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกห้า อันนี้ก็คือลงให้จริง นะครับมันมายาก เลขประเภทเนี้ย ยิ่งเป็นปักหลักแบบนี้ยิ่งมายากแต่ผมใช้คำว่า พอมันมายากถ้ามันมามันก็มาถ้ามันหลุด ก็อย่าว่ากันเอาขอแค่นี้พอแต่เวลามันมามันก็มาเห็นไหมสมาชิกผมลงให้จริงตามนี้ไม่มีแก้ไขตัวเลขสำหรับหลักหน่วย นะครับถ้ามันมาก็คือดีใจกับสมาชิกนะครับถ้ามันไม่มาอย่าดราม่านะสมาชิกนะเพราะว่าผมทำตามสูตรย้อนย้อนตามย้อนย้อนคำนวณย้อนหลังมันก็มาตามตามนี้จริงๆนะเลขตัวเดียว นะเข้าใจตรงกันตามนี้นะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกครับหลักสิบก็เหมือนกันเหมือนกันนะ อ่ะวันนี้ แปดเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับที่สิบหน่วยบน นะครับสูตรเก่าทั้งสองสูตรนะครับมาไม่มาไม่รู้งวดนี้แต่งวดที่ ที่ผ่านๆมาที่ผมทำให้ดูมันก็มาตามนี้จริง นะครับอ่ะ อ่าอะไรอ่ะ แปดเจ็ด อ่า สิบบนเลขแปดหน่วยบนเลขเจ็ด อ่า อ่าชุดเดียวเลย ครับ <coughs> หนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่แปดเจ็ดหนึ่งสองมันงวดที่ผ่านมา เออ คิดคิดอยากจะพูดอะไรก็พูด เออ <laughs> อันนี้ว่าตัวเองนะ <laughs> อ่ะ เจ็ดแปดชุดเดียวเลยแปดเจ็ด ครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนั่นแหละครับสมาชิก <laughs> ชุดเดียวมาไม่มาไม่รู้นะครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วสมาชิกก็พิจารณาเอาเองผมจับคู่ให้เรียบร้อย ถ้าชอบนะครับก็ นะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะ ชุดสองตัวบนตรงๆนะครับต่อจากงวดที่แล้วฮะ <coughs> ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ที่ยังติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับ <coughs> สมาชิกนะผมอธิบายไปแล้วถูกผิดสมาชิกเป็นคนตัดสินนะครับผมเป็นคนคิดคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ นะสมาชิกนะก็ <coughs> มานี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นสูตรอะไรนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ